สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าสามตะโกค่ะ โฮลแปรขนองนะคะเป็นเครือสมอค่ะ สามตะโกเครือสมอหนาๆนะคะผืนนี้ ผ้าเครือสมอค่ะ สามตะโกเครือสมอนะคะโฮลเปรขนองค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะเนื้อหนาสวย สนใจทักมานะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะ ส่วนใหญ่จะคัดเนื้อผ้ามาให้หมดแล้วนะคะถ้าผ้ามีปัญหาจะแจ้งนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอเหยียบเหาะนะคะหรือลายโคมนะคะลายอยู่ในเนื้อผ้านะคะ ลายขาวดำนะคะ เนื้อผ้านี้สวยค่ะ สามตะโกลายโคมนะคะ เป็นลายสีดำแบบนี้นะคะขาวดำแบบนี้ อันนี้ด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ผืนนี้เนื้อเนื้อหนานะคะหนาสวย ตรงนี้จะใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะคะ ตรงปลายผ้านะคะ คือใหญ่กว่ากันนิดนึงนะคะด้านนี้แค่นี้นะคะตรงนี้มานะคะนอกนั้นก็เท่าเท่ากันหมดนะคะ เป็นน้ำไหลตั้งใจทำนะคะ แต่ด้านนี้นะหลุดมาหน่อยหนึ่ง สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ เชิงล่างแบบนี้ค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากค่ะ สนใจทักมาค่ะสามตะโกเหยียบเหาะนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะเนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า หกตะกอทอยกดอกค่ะ เม็ดพริกไทยค่ะเชิงสไลด์สีแบบนี้นะคะเชิงสีสวยนะคะ แดงที่เครือนะคะเชิงแดงที่เครือค่ะ เนี่ยค่ะ เครือเป็นแบบนี้นะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่าง ดอกมะเขือนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ เชิงล่างนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ เครือสไลด์แบบสีแบบนี้นะคะเป็นที่เครือค่ะเหมือนกัน นี่ค่ะเครือนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะลายเต็มผืนแบบนี้ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายเต็มผืนนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอก เม็ดมะยมค่ะ ช้างชูธงนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ผ้าสอดริมบนล่าง ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ ช้างชูธงค่ะ เชิงล่างนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช้างชูธงสวยๆนะคะ แบบนี้ก็จะมองว่าลายเต็มผืนก็ไม่ใช่ค่ะ เอามาแจมนิดๆหน่อยๆสวยนะคะทำให้ช้างเด่นขึ้นมาค่ะ เชิงล่างนะคะ สีแดงสวยค่ะ ช้างสีเหลืองตัดกันกับสีแดงนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ช้างชูธง ผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกีตะโกทอยกดอกแบบนี้นะคะ คล้ายลูกแก้วแต่ไม่ใช่นะคะสักทีเดียว หน้านางนะคะ หน้านางไปอีกไปอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ก็สวยนะคะ นี่ค่ะเชิงล่างนะคะ มีหน้านางค่ะ แต่ไม่มีขลุ่ย นะคะ ราคาเบาๆค่ะ สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ราคาอยากขายค่ะวันนี้ ราคาอยากขาย โทนฟ้าด้วยนะคะ รับไปไม่ผิดหวังค่ะ สามพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันนี้ราคาเบาๆ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ